เดี๋ยวก่อนครับเพื่อนๆสำหรับใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมนะครับอ่าในช่วงระยะเวลานี้นะครับผมแนะนำเพจนี้เลยครับ Yada Game Center ครับท่านผู้ชมรับเติมเกมมือถือทุกเกมนะครับแพ็คใหญ่สุดคุ้มนะครับท่านผู้ชมก็ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปดูกันได้นะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมถ้าใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยครับเพื่อนๆ สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกมเอ่อ Disney Malee Mania นะครับท่านผู้ชมก็เป็นเกมมือถือที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆให้เล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับน่าสนใจมากๆนะครับเกมนี้เอาใจนะครับแฟนดิสนีย์โดยเฉพาะเลยลิขสิทธิ์แท้นะครับเปิดให้โหลดแล้วนะครับบน Play Store ไทยนะครับเฉพาะ iOS เท่านั้นนะครับน่าเสียดายจริงๆนะครับสำหรับ Play Store นะครับตอนนี้มีเฉพาะแค่ iOS เท่านั้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงก็ต้องรอติดตามข่าวสารก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่เกมนี้นะครับเป็นเกม สาม วี สาม ครับ Multiplayer Battles นะครับพบกับตัวละคร Disney นะครับ and Pixar นะครับจากเรื่องต่างๆนะครับอ่าทั้ง Elsa ทั้ง Mickey Mouse นะครับ Frozen นะครับแล้วก็ บัสด้วยนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับท้าทายในโหมดออนไลน์ Battle นะครับ บี โอ ที เอส Training นะครับระบบอัปเกรดและปรับแต่งอีเวนต์ต่างๆนะครับปลดล็อกตัวละครใหม่ๆนะครับเกมนี้กราฟิกคุณภาพถือว่าสูงมากๆเลยนะครับเหมาะสำหรับคนที่เล่นแก้เซ็งแล้วกันนะครับมันเป็นออนไลน์ด้วยนะครับกับเกม วี สาม วี สาม นะครับ Multiplayer นะครับแน่นอนว่าเออเล่นได้เรื่อยๆนะครับเป็นเกมออนไลน์ไม่น่าเบื่อแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ชอบดิสนีย์อยู่แล้วด้วยเกมนี้ตอบโจทย์นะครับอ่า เปิดโหลดบน Store ไทยแล้วนะครับท่านผู้ชมเฉพาะ iOS นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ เอ่อมีดาวน์โหลดแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้เลยนะครับ อ่า ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE ด้วยนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ